มาดูภาพการคาดการณ์ฝนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 2567 ซึ่งเป็นค่าที่มีการเปรียบเทียบกับค่าปกติก่อนเลยนะครับนี่คือกุมภาพันธ์นี่มีนาคมนี่เมษายนครับดูคำอธิบายสีก่อนนะครับถ้าเป็นสีขาวๆครับอย่างที่เราเห็นในตอนบนนี้ครับนั่นหมายถึงการมีฝนเท่ากับค่าปกติหรือฝนประมาณเท่าๆกันทุกปีนะครับแต่ถ้าเป็นสีเขียวก็หมายความว่าฝนมากกว่าปกติส่วนถ้าเป็นสีแดงๆสีส้มๆก็หมายความว่าฝนติดลบไปเรื่อยๆครับต่ำกว่าค่าปกติไปเรื่อยๆนี่เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับบอกอะไรกับเราความหมายก็คือว่ากุมภามีนาเมษานี่คือฤดูร้อนนะครับพอฤดูร้อนเนี่ย ค่านั้นออกมาว่าฝนจะต่ำกว่าค่าปกติซึ่งฤดูร้อนไม่ใช่ฤดูฝนหรือฤดูร้อนนั้นก็คือมีฝนน้อยอยู่แล้วแล้วฝนในฤดูร้อนก็ยังน้อยกว่าค่าปกติด้วยนี่กำลังบอกว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ฝนน้อยกว่าค่าปกตินะครับไปดูอีก3เดือนต่อมาครับก็คือ เดือนพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคมนี่คือช่วงต้นฤดูฝนนะครับพบมีสีเขียวเกิดขึ้นและเห็นได้ชัดอย่างมากก็คือในเดือนมิถุนายนและก็พอเดือนกรกฎาคมก็ลดลงหน่อยครับเพราะว่าช่วงต้นกรกฎาคมเนี่ยจะมีเรื่องของฝนทิ้งช่วงเกิดขึ้นนะครับนั้นภาพกำลังบอกอะไรภาพกำลังบอกว่า 6 เดือนข้างหน้าครับ6 เดือนข้างหน้าซึ่งเป็นช่วงกุมภาถึง กรกฎาคมเนี่ยครึ่งแรกนั้นเราจะแล้งได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่เดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงกรกฎาคม 2567 หรือช่วง 6 เดือนจากนี้ใครจะเพาะปลูกอะไรจากภาพบอกนะครับว่าฝนจะต่ำกว่าค่าปกตินั้นก็ต้องระวังเพราะว่าจะมีปริมาณฝนน้อยกว่าค่าปกติอยู่เนื่องจากจำได้ไหมครับผมนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องเลยนั่นก็คือเรายังคงอยู่กับปีที่มีปรากฏการณ์เอลนิโยหรือปีที่จะได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นและฝนจะมีโอกาสตกได้น้อยลงมาสร้างผลกระทบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศในช่วงเวลานี้และข้อมูลตอนนี้ก็ชี้ว่าช่วงต้นปีเอลนิโยยังคงมีกำลังแรงจึงส่งผลต่อปริมาณฝนและการตกของฝนในช่วง6เดือนแรกจะต่ำกว่าค่าปกติได้ครับแต่ความหวังมีนะครับเพราะว่าตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปเอลนิโยจะเข้ารอบอ่อนกำลังลงทำให้โลกเข้าสู่สภาวะเป็นกลางคือไม่ใช่ทั้งเอลนิโยและลานิญานะครับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาวิเคราะห์ว่าการเข้าสู่สภาวะเป็นกลางนี้จะมีผลให้ระบบลมที่พัดปกคลุมไทยนำความชื้นจากทะเลเข้ามาได้ดีขณะที่ทะเลรอบๆบ้านเราก็จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะมาช่วยสร้างฝนให้แก่เราได้ดีด้วยเพราะว่าเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในช่วงกลางปีของปีที่แล้วนั้นก็พบว่ามีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำน้อยมากโอกาสที่จะมีการพัฒนาตัวเป็นพายุก็น้อยตามช่วงต้นฤดูของปีที่แล้วเราจึงมีฝนน้อยนะครับ แต่โอกาสที่จะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรอีกเรื่องก็คือคุณสมควรบอกว่าวิเคราะห์ว่าในปี 67 นี้ฝนอาจจะมาเร็วตั้งแต่ปลายพฤษภาคมก็ได้นะครับเนื่องจากพบแนวโน้มว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพาความชื้นเข้ามาเกิดเป็นฝนได้ดี เทียบกับปีที่แล้วคือปี 66 นั้นกว่าฝนจะมาก็ปาเข้าไปสิงหากันยาโน่นเลยครับเมื่อระบบลมทำหน้าที่ได้ดีขึ้นแน่นอนว่าการสะสมความชื้นและการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำก็จะถี่ขึ้นได้จึงส่งผลให้สิงหาและกันยายนซึ่งเป็นช่วงที่มีโอกาสมีพายุหมุนเขตร้อนเข้าไทยได้มากสุดในแต่ละปีจะมีโอกาสเกิดการพัฒนาตัวของพายุหมุนเขตร้อนที่มาไทยได้มากขึ้นและจะเติมน้ำฝนได้มากกว่าช่วงครึ่งปีแรกครับทำให้ปริมาณน้ำฝนปี 67 ก็จะมีแนวโน้มจะมากกว่าค่าปกติ 5-7% หรือมากกว่าปีที่แล้วได้นะครับดังนั้นครับสิ่งที่ต้องระวังนับจากนี้ก็คือเมื่อเอลนีโญยังมีผลให้ช่วงครึ่งแรกของปีที่นอกจากเราจะเจอเรื่องของฝนน้อยกว่าค่าปกติแล้วเรายังต้องระวังความร้อนในฤดูร้อนที่จะมีมากเป็นเงาตามตัวด้วยนะครับทำให้สิ่งที่จะตามมาอันดับแรกก็คือเวลาเกิดอากาศแปรปรวนในช่วงเปลี่ยนฤดูอย่างพายุฤดูร้อนซึ่งเป็นอากาศในลักษณะที่มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตกก็จะมีความรุนแรงได้มากขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนหน้าเลยนะครับจึงต้องระวังนอกจากนี้ครับเมื่อแนวโน้มการมาของฝนในฤดูฝนขยับมาเร็วกว่าปีที่แล้วหรือมีโอกาสที่เริ่มมีฝนดีตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมและช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลก็มีโอกาสที่พายุหมุนเขตร้อนจะเข้ามาได้มากกว่าปีที่แล้วจึงต้องระวังสถานการณ์น้ำมากฝนตกมากอุทกภัยและภัยพิบัติอื่นๆที่จะเกิดขึ้นมากขึ้นในปีนี้ขอบคุณข้อมูลจากคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา